ก็วันนี้ก็เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับ หลังจากที่ เราเรียกเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบมาได้ใครมาบ้างครับ
ฮะ
ได้อะไรมาบ้างครับเมื่อกี้
ใน รู้สึกไปซื้อน้ำแต่ว่า <laughs> เป้าหมายที่ได้วันนี้ได้1 ล้านเป็น
หนึ่งร้านสองรายนะครับ
เป็น
เป็นชาวลาวนะครับเบื้องต้นเดี๋ยวจะให้ดูเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับ ปึ๊บวางตั้งก่อนนะครับ สวัสดีครับ20ครับ ครับ ผมชื่อทรงชัยเนียมหอมนะครับ เป็นภาคประชาชนนะครับ จากกลุ่มประชาภาคประชาสบาลได้รับร้องเรียนผ่านเพจมานะครับ ว่ามีต่างด้าวทำงานโดยไม่มีนายจ้าง ก็เลยขอให้ตรวจสอบบัตรอนุญาตทำงานหน้าร้านนะครับผม
นายจ้างกำลังมา
ครับผม นะครับ
เอาบัตรมาเมื่อกี้
แล้วก็มีข้างหลังอีก2ร้านครับ
ไปสนเดี๋ยวมานี่ไปสน บอกเจ้าของร้านติดต่อเจ้าของร้าน
เจ้าของร้านกำลังมาค่ะ
เรามา
มาเดี๋ยวเราไปกัน
จากไหนกันหนุ่มเนี่ย
กลุ่มประชารัฐประชาสัมพันธ์ครับ
ฮะ เรามากี่คนอ่ะ
มา3คนหนึ่งน่าจะกลับแล้ว รอนานแล้ว <laughs> แล้วสองครับเหลือสองเหลือสองไม่มีอะไรแล้ว ผมเป็นประธานเองรับผิดชอบทุกอย่าง รับผิดชอบทุกอย่างครับ
น้องหยุดก่อน
มีปัญหาอะไรผมรับผิดชอบทุกอย่าง
เจ๊กำลังมาค่ะพี่
มาสิเราออกมาก่อนสิ มาก็ไปตามไปสอนอสิ
แป๊บนึงโทรหาเจ๊หนูก่อน
มา
ตั้งนานแล้ว
ตั้งนานแล้วมาออกมา
ทำอะไรอยู่
เจ๊หนูมาแล้วเจ๊หนูกำลัง
ครับก็ขอขอบคุณนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.สุทธิสารมากนะครับที่มาไวมากนะครับ
พี่มาเจ๊
นี่กี่คนอ่ะเนี่ย
ทั้งท่านรองสารวัตรปราบปรามแล้วก็น้องทางสายตรวจ
บัตรเราอ่ะ
ก็มาอย่างไวนะครับเบื้องต้นเป้าหมายที่ประชาชนร้องเรียนเข้าไปทางเพจของเราก็ได้มาดำเนินการให้แล้วนะครับก็พบเป็นต่างด้าวนะครับตอนนี้ใบอนุญาตนะครับจะ เป็นใบอนุญาตยังไม่ทราบใบอนุญาตประเภทไหนนะครับแต่แน่ๆยังไม่มีใบอนุญาตขายของหน้าร้านนะครับ
ไหนมา
ครับผม ครับเดี๋ยวผมขอ เชิญ
ต้นไทยมัน
เอาร้านนี้ก่อน
อะไรเดียวใช่ไหม
เอาร้านนี้ก่อน
ได้ครับแต่
นะ
กับรายตำรวจไม่พอเนาะ
ตำรวจมีแค่นี้มันต้องเอาไปหมด
โอเค ได้ครับ ได้ครับได้ครับ
นะ
ก็ ทาง
คือถ้าวันหลังก็เอาเยอะๆเราเอาคนมาช่วยหน่อยก็ได้นะ
วันนี้ ไม่วันนี้ผมมาเซิร์ฟดูตามที่โรงเรียน <laughs> ได้เห็นแล้วว่าร้านไหนบ้างวันนี้ก็กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่พอนะครับก็
มา
เอาเท่าที่ได้นะครับ
ออกมา เฮ้ย
ก็ขอขอบ
ไม่รอ
เจ๊ไม่รอออกมา
ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.สุทธิสารมากนะครับ
เจ๊ก็เจ๊ออกมา มาออกมานุ่ม มาสิแล้วอ่ะ
น้องไปซ่อนข้างหลังไว้แต่น้องเขาวิ่งหนีไปข้างหลัง ก็ตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เชิญตัวไปที่สน.
เดี๋ยวไป โรงพักด้วยนะ
แล้วผมไปด้วยครับผมไปด้วยครับ
มา
โอเคเดี๋ยวผมไปเอารถก่อนนะครับ
ผ้ากับเปื้อนมีผ้ากับเปื้อนไหมไม่มีใช่ไหมไม่ถอดครับไม่ต้องถอดเราใส่ไปเลย
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจคุมตัวไปแล้วครับเดี๋ยวเจอกันนะครับผลสรุปออกมาอย่างไรผมจะ มาอธิบายนะครับผมขออนุญาตไปเอารถก่อนนะครับ
มี
รออยู่นี่แล้วนี่ก่อนรอเจ้าของร้าน
ก็
ไม่ไปเอาอันนี้ไปก่อนพี่
เดี๋ยวไอ้ต่ออยู่นี่ก็แล้วกัน
ไป
ตั้งนานแล้วก็ไม่ติดต่อให้รีบมา
ครับเดี๋ยวผมไปเอารถก่อนนะครับ
ตามมาเลยมา
เดี๋ยว